สวัสดีค่ะ พบกันที่ P&P เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมการทำงานของรถปูยางคันนี้เลยค่ะ SUMITOMO เอช เอ หกศูนย์ ดับเบิลยู เจ็ด นะคะ สำหรับสเปคคันนี้นะคะ ปูกว้าง หก เมตร เป็นล้อยางนะคะ มี Tamper และ Vibrator นะคะ ชั่วโมงการทำงาน เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ชั่วโมง วางเครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้านะคะ คันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ สามารถเช็คเอกสารได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมการทำงานของรถกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาทดสอบการทำงานเครื่องจักรนะคะ P&P ของเราเปิดให้บริการทุกวัน บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ